มื้อนี้นะคะเราจะมาเฮ็ดซูชิกันค่ะเราจะมาทดลองอ่าใส่ข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ใส่ข้าวไทยนะคะ มาเบิ่งว่าจะสามารถเฮ็ดซูชิได้กินบ่นะคะ เปรียบเทียบกันเบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะเราจะมาเฮ็ดซูชิกินนะคะ สำหรับข้าวที่เราจะใส่เฮ็ดซูชินะคะ เราซื้อข้าวอ่าเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาอ่าใส่สำหรับเฮ็ดซูชิโดยตรงนะคะนี่นะคะ อันนี้ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ เขาบอกว่าเป็นข้าวที่ใส่เฮ็ดซูชิประมาณนี้เนาะเป็นข้าวจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองเบิ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะทดลองอ่าใส่ข้าวไทยเฮ็ดเบิ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบ่มีข้าวญี่ปุ่นนะคะเฮ็ดจั่งใดเราจะได้กินซูชินะคะ ถ้าอยากกินซูชิอยากเฮ็ดกินเองนะคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะคะเราจะทำการทดลองเอาข้าวไทยมาเฮ็ดนำนะคะ ซึ่งเราจะใส่ข้าวไทยนะคะ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะคะข้าวหอมมะลิของไทยนะคะ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวของไทยคือกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะลองเอาสองอย่างนี้ผสมกันแล้วก็ไปหุงนะคะ แล้วก็หุงข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีสาหร่ายนะคะ นี่ เขาจะห่อสาหร่ายนำประมาณนี้นะคะ เราก็มีไม้นะคะ นี่ไม้สำหรับอ่าที่เราจะม้วนนะคะ ซูชิของเราเนาะก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เราจะใส่เฮ็ดเนาะ หลังจากเบิ่งข้าวที่จะใส่หุงเฮ็ดซูชิแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งเครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆ ที่เราจะใส่ห่อนะคะ อันนี้นะคะเป็นน้ำจิ้ม นะคะน้ำจิ้มสำเร็จรูปเนาะที่เราจะใส่กินกับซูชินะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นวาซาบินะคะ ที่เราจะใส่กินกับซูชินำนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันนะคะ เป็น oil นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ หอมกระเทียมหอมงาอย่างประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาจะมีซีอิ๊วดำนะคะ เขาจะใส่ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็มีอ่าน้ำส้มสายชูนะคะ ที่เฮ็ดจากผักผลไม้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีมายองเนสนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นอ่าปูอัดนะคะ ใส่ปูอัดนำนะคะน้องอเล็กเพิ่นมักกินเนาะ เสร็จแล้วก็มีไข่ปลาคาเวียร์นะคะ ไข่ปลานะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอาสาหร่ายนะคะ ที่เขาจะใส่เฮ็ดนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตามมาด้วยกีวีนะคะเขาจะใส่กีวีเข้าไปนำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีงาขาวงาดำที่เขาคั่วให้หอมเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็ของแม่จ๋านะคะ จะห่อบางส่วนที่อ่ามีรสชาติเผ็ดนะคะ อันนี้คือเขาจะใส่อ่าผงปรุงรสนะคะ ของมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะซองสีดำนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นงากับสาหร่าย แล้วก็อันนี้จะเป็นซอสเผ็ดนะคะ ของมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะแม่จ๋าจะลองเอามาดัดแปลงใส่นะคะ แล้วก็ในตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอ่าของป๊าป๊านะคะ เขาจะทดลองใส่อันนี้นำนะคะ เป็นหมูประมาณนี้นะคะ อาหารเช้า เป็นหมูป๊าป๊า หรือเขาจะใส่เป็นแฮมเป็นชีสอย่างก็ได้นะคะ แล้วแต่มักนะคะ นี่ อันนี้คือเขาจะเอาใส่ขึ้นกันนะคะ ส่วนต่างๆเหล่านี้นะคะ ขอบอกว่าเราสามารถดัดแปลงตามที่เรามักตามที่เราชอบได้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะมาห่ออ่าซูชินะคะ อันนี้คือปกติเป็นคนที่บ่มักกินซูชิอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้นะคะเราจะมาดัดแปลงนะคะ ในสไตล์ในแนวของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวกันก่อนค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวญี่ปุ่นกันก่อนนะคะ ชอบใส่หม้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าหุงข้าวดีนะคะ แล้วก็เป็นหม้อที่รู้ใจนะคะป๊าป๊าพยายามเอาทิ้งหลายเทื่อแล้วนะคะ แต่แม่จ๋าบ่ให้เอาทิ้งนะคะ เพราะว่าหม้อเนี่ยหุงข้าวดีค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เขาจะกะกะเอานะคะ จะบ่หุงหลายนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้เนาะ นี่ประมาณครึ่งหนึ่งแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเขาจะผสมข้าวไทยนะคะ เขาจะใส่หม้อนี้หุงนะคะก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นจังไดนะคะ เพราะว่าบ่เคยใส่หม้อนี้นะคะ หุงข้าวก็ยังบ่ทันฮู้ใจค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะทดลองเบิ่งนะคะ นี่เป็นข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเขาจะทดลองอ่า ประมาณนี้นะคะ เราจะทดลองใส่ข้าวเหนียวครึ่งถ้วยนี่นะคะ เสร็จแล้วข้าวสวยนะคะ เราจะใส่เต็มถ้วยนี่นะคะ ข้าวสวยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวทั้งสองอย่างไปล้างให้สะอาดจากสองสามน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหุงนะคะ หลังจากเราล้างข้าวนะคะ สองสามน้ำนะคะ เรียบร้อยทั้งสองแบบประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงข้าวก่อนที่เราจะเอาไปหุงนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันนะคะ เราจะใส่นะคะช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็ช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ เพิ่มความหอมเข้าไปในข้าวนะคะ เพื่อข้าวของเราจะได้มีรสชาตินะคะ แล้วก็เราก็สามารถกินแบบนี้ได้โดยที่บ่ต้องใส่น้ำจิ้มซูชิก็ได้นะคะข้าวของเราก็จะแซ่บนะคะ ประมาณนี้เนาะ ซีอิ๊วหวานนะคะ สีดำนะคะช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราจะอาศัยความหวานของซีอิ๊วดำนะคะ เราจะบ่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เกลือนะคะ นิดหน่อยนะคะ กะเอานะคะ อ่า ตามด้วยน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อันนี้เป็นสูตรของตัวเองนะคะ บ่ได้เอามาจากผู้ใดเนาะ คิดขึ้นเองนะคะ บ่ได้อ่า เฮ็ดถูกหลักการตามที่ต้นฉบับที่เขาเฮ็ดอ่าซูชิกันนะคะ อันนี้อาศัยความมักความชอบแบบนี้นะคะ เฮากะว่ามันน่าจะได้แบบนี้ก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะคนให้เกลือให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำให้กะว่าข้าวสุกนะคะกะเอานะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าวิธีการหุงข้าวนะคะ คือแบบกะบ่สามารถจะบอกได้นะคะ ว่าแบบไหนก็คือแบบว่าความความชินนะคะ อาศัยความชินแล้วก็กะเอานะคะ แต่โดยมาตรฐานการหุงข้าวในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าก็คือข้อหนึ่งนะคะ ข้าวแค่นี้แล้วก็ใส่น้ำเพิ่มขึ้นมาข้อหนึ่งประมาณนี้นะคะ แต่ว่าของเราจะบ่เคยกะนะคะ อาศัยความเคยชินเอาค่ะ กะถนัดไผถนัดมันนะคะ แล้วแต่นะคะ สูตรไผสูตรมันค่ะ ข้าวญี่ปุ่นเราก็บ่เคยหุงนะคะบ่ฮู้ว่าเขาอ่า คือข้าวมะลิบ้านเฮาบ่ เราจะหุงใส่น้ำน้อยหลายปานใดเราก็บ่ฮู้นะคะ สำหรับข้าวญี่ปุ่นนะคะเราบ่เคยหุงนะคะ ก็บ่ฮู้ว่าเขาจะประมาณไหนนะคะ แต่ว่าก็กะว่าอ่า เราจะเฮ็ดคือข้าวไทยที่เราเคยหุงแหละนะคะ จะกะเอานะคะ ประมาณนี้นะ นี่นะคะ กะเอานะคะ ประมาณนี้เนาะ ตามความเคยชินความเคยถนัดนะคะเราเคยหุงข้าวไทยแบบนี้เราก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ข้าวเขาจะพอดีกินนะคะ เสร็จแล้วในส่วนตรงนี้เราจะบ่เติมหลายนะคะ เพราะว่าเรามีข้าวเหนียวผสมนำนะคะเราจะใส่น้ำน้อยกว่านะคะ เราจะใส่น้ำน้อยกว่าปกติที่เราเคยหุงข้าวสวยอ่าอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขามีข้าวเหนียวนะคะ ถ้าเราใส่น้ำหลายเดี๋ยวข้าวเขาจะเละนะคะ นี่นะคะเราจะใส่แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟเลยค่ะ นี่นะคะ กับประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราใส่ไฟแรงหรือไฟกลางก็ได้นะคะ เราจะหุงสองหม้อพร้อมกันเลยนะคะ หม้อสีแดงเป็นข้าวไทยนะคะ หม้อสีนี่เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันนะคะ ว่าจะเป็นจังไหนเนาะ ตอนนี้เราสามารถชิมน้ำหุงข้าวได้นะคะ ว่าอ่าเราอยากได้รสชาติประมาณไหนนะคะ เราก็ปรุงเอานะคะ ถ้าอยากกินหวานนะคะ แต่ว่าบ่อยากให้อ่ามีสีของซีอิ๊วดำหลายเราก็เติมน้ำตาลได้นะคะ เพิ่มสิ่งต่างๆได้ตามที่มักค่ะ ช่วงนี้เราสามารถเปิดฝาหม้อไว้ได้นะคะ แล้วก็คนหม้อนะคะ เพื่อบ่ให้ข้าวของเราติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ก่อนสุกนะคะ หลังจากที่น้ำเขาเริ่มแห้งนะคะ เราจังลดเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อค่ะ ข้าวไทยของเรานะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะเราเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ หุงไปจนกว่าข้าวเขาจะสุกนะคะ สำหรับหม้อข้าวญี่ปุ่นนะคะ เราก็รอสักพักค่ะ สามารถเปิดไฟกลางได้อยู่นะคะช่วงนี้นะคะ หลังจากได้ประมาณนี้แล้วนะคะเราเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้นะคะ หุงต่อไปจนกว่าข้าวเขาจะสุกนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้าวของเรานะคะ อืม อันนี้เป็นข้าวไทยของเรานะคะ เขาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะปิดไฟเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะตั้งหม้อไว้ในนี้นะคะ อันนี้ข้าวญี่ปุ่นนะคะ สุกเรียบร้อยค่ะ ข้าวทุกอย่างนะคะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้ข้าวเย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจังจะมาห่อซูชิกันค่ะ อันนี้ข้าวของเราเย็นแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวไทยนะคะ ลักษณะเขานะคะเหนียวนะคะ นี่สามารถเฮ็ดเป็นข้าวอ่าซูชิได้นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะถัดมานะคะมาเบิ่งข้าวอ่าญี่ปุ่นนะคะที่เราอ่าบ่เคยเฮ็ดบ่เคยหุงนะคะ เขาก็จะแบบว่าเหมือนแฉะๆอยู่นะคะมาค่ะ ข้าวของเราเย็นแล้วนะคะสำหรับข้าวไทยเฮานะคะนี่ค่ะเม็ดเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะเม็ดสันๆป้อมๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาทดลองห่อข้าวญี่ปุ่นก่อนนะคะสาหร่ายของเราเราก็จะใส่ทั้งแผ่นเลยนะคะประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตใส่มือเลยนะคะ กะเอาข้าวเรียงเรียงเรียงให้ขยายเต็มแผ่นนะคะ สำหรับข้าวที่หุงแล้วนะคะถ้าเกิดว่ารสชาตินะคะบ่ได้ตามที่เฮามักนะคะหลังจากที่ข้าวสุกแล้วนะคะเฮาสามารถเอาข้าวมาปรุงรสใหม่ได้นะคะสามารถปรุงรสชาติใหม่ตามที่เฮามักได้เลยนะคะแต่ว่าของเฮาบ่ปรุงใหม่นะคะเพราะว่าข้าวของเฮานะคะ มีรสชาติที่ดีแล้วนะคะ ได้ตามที่มักแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเราจะเว้นขอบไว้นะคะ จะบ่ใส่เต็มแผ่นนะคะเพื่อว่าอ่าข้าวเขาจะตกหล่นออกนอกแผ่นนะคะ คมคมเข่าให้แน่นๆนะคะเขาจะใส่เป็นอุปกรณ์ซอยก็ได้นะคะแบบนี้นะคะนี่ก็จะง่ายดีนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาก็จะแบบว่าลื่นๆนะคะเขาจะบ่ติดมือเรานะคะ แต่ว่าใส่มือกับบ่ติดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอ่า ข้าวของเราก็มีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเอาสิ่งที่เราอยากได้นะคะอยากใส่เนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะเราจะใส่เป็นแฮมเป็นหยังก็ได้นะคะนี่ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะเพราะว่าอ่าน้องอเล็กกับป๊าป๊ามักนะคะเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยปูอัดนะคะเสร็จแล้วเราก็พับเลยนะคะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าอ่าเป็นครั้งแรกนะคะ ก็บ่รู้ว่าเราจะพับออกมาได้แบบไหนนะคะพับบ่เป็นนะคะก็เดี๋ยวลองหัด เขาก็จะพยายามอ่าพับให้เขาแน่นๆนะคะ ชิ้นแรกผ่านไปบ่งามค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเอาใหม่นะคะ ชิ้นต่อมานะคะเราจะใส่เป็นอ่าข้าวไทยนะคะ ข้าวไทยกับเหนียวดีคือกันนะคะเหนียวบ่แพ้ข้าวอ่าญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่ เป็นวิธีการผสมข้าวนะคะ เกลี่ยเต็มแผ่นแล้วก็กดนะคะ ชิ้นนี้นะคะเราจะใส่เป็นอะโวคาโดนำนะคะแล้วก็ตามด้วยปูอัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองตัดบ้างนะคะ สวยงามใส่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ ต้องใส่มีดคมๆมามาหั่นนะคะ มีดนี่ก็บ่เป็นใจปานใดค่ะ เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ รูปทรงเขาบิดเบี้ยวก็บ่เป็นหยังนะคะเราสามารถตัดแต่งได้นะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ กับประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราสามารถตกแต่งหน้านะคะ ด้วยอ่าวาซาบินะคะ หรืออ่ามายองเนส ก็ได้แล้วแต่มักนะคะ แต่ว่าอ่า ย่านน้องอเล็กเพิ่นบ่กินนะคะย่านเพิ่นกินบ่ได้นำก็เลยก็เลยจะบ่ใส่นะคะเราจะเอาไว้เฮ็ดเป็นอ่าใส่ถ้วยแล้วก็ไว้ถ้าจิ้มต่างหากนะคะ
Fertig Sushi, Mama.
หยอทางนี้มาชิมทางนี้มาลูกมานี่ตรงนี้อ่ะ
My okay. I want to
เราสามารถตกแต่งได้ในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เรามักเลยนะคะโรยงาโรยหยังก็ว่ากันไปนะคะ ประมาณนี้เนาะในส่วนของไข่ปลานะคะเราก็จะใส่ผสมผสานกันไปนะคะ แล้วแต่มักนะคะน้องอะไรเพิ่นบ่กินนะคะเราจะใส่แบบนิดน้อยๆประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะแบบว่าโรยงาตัดเพื่อเพิ่มสีสันประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้นะคะ
อันนี้คือจำ
อือหือแม่จะใส่ชีช้ำเข้าไป
นี่อันนี้อ่าบริษัท
เราสามารถตกแต่งได้ตามเฮามักเลยนะคะดีไซน์เอาค่ะ
บริษัทมาม่า
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับซูชิของเฮานะคะเฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ มักอันไหนชอบอันไหนเฮาก็ใส่ลงไปประมาณนี้เนาะ